สวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER DRAGON ในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกม Senki XD ใน part ที่ สิบเก้า นะผมก็ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะผม เดี๋ยวเรามาจะได้ทำเนื้อเรื่องซะก่อนแล้วกันให้ฝึกต่อสู้ไปถึงสามทีนะผม จะเป็นยังไงก็ลองดู มาทำไว้ตาสก่อน อารับ มาโดนกับหมัดของฉันหน่อยเป็นไง นี่ โดนยังไง ปึ้มตายเลย ตายเหมือน เหมือน damage level เหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยถ้าเหมือนของคาเมนไรเดอร์ครอสนะผมจะจะเล่นบิวนะผมจะเกิดจะเกิดไม่ควบคุมก็ต้องอาจจะบ้าคลั่งเฉยๆนะ จะเป็นยังไง มา อะไรอะไรเฮ้ย โดนเหรอเฮ้ยอะไรมันโอ้ damage ได้อยู่ไม่ โดน damage ก็ต้อง damage สักก่อนไป นี่มันจะมาเพิ่ม damage นะผมเป็นเลเวลห้าสิบนะผม โอ้โหโคตรแรงนะผมเดี๋ยวเราจะตัดปีกทิ้ง แต่ยังทำเนื้อเรื่องยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะผม มาจังหวะกันเลยนี่ตัดสินกับนักสู้หน่อยมามามาตัวเดียวจะสู้กับฉันได้ไม่ได้เลย มา ขโมยมาดิครับไม่ ก็มาดิครับจะให้รอทำไม นี่ก็ต้องสวนกลับฮะโดนทีเดียวเลย เดี๋ยวตัดปีกทีนะผม อะไรคุณจะโดนทำอะไรวะเนี่ยอีพวกนี้นี่มันตัว มันจะเพิ่มพัฒนาวัฒนาอะไรก็ไม่รู้พัฒนาการแห่งเลเวลสิบนะผม ก็ชั่นไปเดี๋ยวตัดปีกที มา จะโดนตัวกับตัวจริงไม่ได้หรอกนะมานี่มันตัวอะไรนี่ก็ฝานจริงๆเลยก็มาดิ สู้เหรอมันจะสู้กับตัวจริงนี่ตัวจริงอยู่นี่ต่างหากเล่าปะโถ มามามาเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบมามามา มาเฮ้ยตายแล้วนี่มันท่าชูริเคนอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนี่มันดาวกระจายนี่โอ้โหเฮ้ย ตายแล้วไม่เป็นไรกูไปเพิ่ม damage ได้อยู่ แกโดนเพื่อนฉันเหรอโดนเพื่อนฉันก็ต้องเอาเฮ้ยโดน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  โดนเหรอเพื่อน มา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 ดิ รับได้กระบวนท่ามาก่อนนี่กระบวนท่าก่อน มามันจะโดนให้โดนกลับไม่รู้นี่ อารับเดี๋ยวตัดปีกที ว่าแล้วก็จะเป็นไงล่ะ ก็อยากจะฝึกเหมือนกันนะอืมเข้าใจแล้ว ว่าเลยนะ อ้าวงงเลย นี่ก็มันจะจิตสำนึกนะผม อ่าโอ้โหต่อสู้เข้าไป ลองอีกทีนึงสิ เอาอีกทีนึงเหรอ อีกทีนึง ต่อยทีเดียวต่อยชุดใหญ่อีก ต่อยก็ไม่รู้นะผม อ่ะสงสัยก็ อ๋อนอนพักอยู่นะผมอาจจะเกิดความจิตอยู่นะผม ผมก็ถ้าใครไม่ได้ดูนะครับใน อี พี ที่สิบห้าก็ย้อนไปดูได้นะครับผม นี่ก็ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะฮะว่าดีนะ ก็ถ้าอยากจะเชื่อฉันก็อะไรเนาะเออไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้หรอกนะ <laughs> ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกนะ โธ่อย่าทำหน้าเศร้าไปเลยเลย เข้าใจแล้ว อืม อ่าประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนเดี๋ยวอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ